ผม
สวัสดีครับสวัสดีครั
สวัสดีคร
ั
บ
บ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่โนอึลพี่เฉินตอนนี้ท่านผู้บริหารแล้ว
ผู้บริหาร CEO
เออ อ่ะวันนี้ก่อนฮะพี่เฉินครับผมสำหรับกิจกรรมวันนี้เปิดตัวพรีเซนเตอร์แล้วก็แบรนด์ของเราครับผม
ตื่นเต้นมาก เพราะว่ามันเหมือนปกติเหมือนที่พูดบนเวทีเมื่อตะกี้เลยว่า ปกติเราจะไม่ได้มายืนอยู่ตรงเนี้ย เราจะมองลูกจาก
อืม
อืม
ข้างหลังไง
อืม
แล้วทีนี้ก็มาเป็นเออตาเราแล้วเอ้ยฉันก็พูดได้นะ
เออ อ่ะจริงๆที่ไปที่มากับตัวนี้ APPEAL มันเป็นยังไงมายังไงครับพี่
คือเหมือนที่บอกเมื่อกี้เลย คือมันเริ่มจากตัวเราก่อนว่าแบบ คือ APPEAL เนี่ยมันเป็นแบรนด์ที่ ชื่ออะจริงๆ ทุกคนอาจจะคิดถึงมัน feel แบบจากคำว่า sex appeal ก่อน
อืม
คือมันเหมือนมันจะเป็นแรงดึงดูดอะไรบางอย่างที่ทำให้เหมือนแบบ ดึงคนอื่นเข้ามาทำให้เขาสนใจเรา โดยเริ่มจากตัวเราเอง นั่นหมายความว่าผลิตภัณฑ์ของเราก็คือจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้ดึงดูดสิ่งรอบข้างสิ่งดีๆเข้ามาในตัวเราอะไร
อืม
โอ
ประมาณนี้
้
เออ
ไม่จะไม่ใช่น้ำมนต์นะ
<laughs> แต่เราก็ไปมูมาแล้ว
<laughs> ยังอ๋อมูจริงมูจริง
ยัง นั่นไง
ไปมูมาที่ญี่ปุ่นเนาะ
อืม
ใช่ครับ
เออ
เออไปวัดเซนโซจิมาโนอึงเสี่ยงเซียมซีได้แบบเบอร์ดี
น่า
Best Fortune ครับบอกว่า
นี่
เออ
จะมีเงินมีงานไหลมาเทมาอะไร
เล่าสิ
เออ
อย่างงี้แบบว่า
อืม
เชื่อเราก็เชื่อคนง่ายเชื่อครับผม
อ่ะก็เลยได้มาขึ้นแท่นเป็นพรีเซนเตอร์เลยใช่ไหม
<laughs>
โอ้ครับผม
ฮะโอวิน
เป็นเกียรติมากเลยขอบคุณนะครับพี่ชู
ได้
อืม
อืมก็อย่างที่บอกก็คือไม่เก็บตังค์เนาะ
อืม
เก็บครับอันนี้เก็บครับ
อ๋อ คือยังไงส่งอินวอยให้ตัวเอง
คือพอเราเห็นปุ๊บก็คือน้องเรานี่แหละต้องเป็นมาเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์ให้เราเพราะว่าส่งทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมพี่เฉิน
อืมใช่
อืม
ใช่แล้วฮะก็คืออยากจะพูดกับตัวผลิตภัณฑ์นี้นิดนึงเมื่อกี้
อืม
น้องถามก็คือมันเป็น feel เอามันเริ่มมาจากตัวเราเองก่อนที่คำว่า
อืม
APPEAL มันมาแบบอยากจะทำให้มันดีจากข้างในแล้วเพื่อส่งออกไปเพื่อดึงดูดสิ่งดีๆกลับมา ประมาณนี้
อืม
แล้วส่วนตัวผลิตภัณฑ์ของ นี่คือ packaging
เออ
มันแบบ
ว้าว
อืม
เป็นวาวเป็นเลิศคือแบบ
อืม
แม้แต่ packaging แล้วก็ตัวที่เป็นเนื้ออยู่ข้างใน
ฮะ
นะให้น้องอื่นลองดีกว่า
อ่า
หนึ่งเอาออกมาสิ
อ่าโอเคเฮ้ยมันเลิศจริงๆนะคุณนะ
เออ ของใหม่ของใหม่
คือ
ผมจะให้ดู
คุณน้ารู้สึกยังไงพอทาไปปุ๊บซึมไว
ซึมไวครับผมแล้วแบบ
แล้วกลิ่น
เป็นยังไงบ้าง
เนื้อกลิ่นอันนี้คือยืนยันเลยว่าหอมมากจริงๆคือ
ใช่
อืม
แบบใช้แทนน้ำหอมได้เลยอ่ะคือแบบ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือทำจากสารสกัดจากธรรมชาติ
อืม
จริงๆได้รับการรับรอง
อ่า
ได้รับผ่านการวิจัยมานะฮะก็คือ3ส่วนหลักๆมันเป็น body essence คือมันจะเข้มข้นหน่อยคือทุกคนจะต้องใช้ตัวนี้เสร็จแล้วก็อาจจะต้องใช้ครีมทั่วๆไปที่เป็น moisture ทาทับอีกทีหนึ่งแต่ตัว
อืม
ครับ
นี้จะช่วยได้3อย่างเหมือนที่แจ้งบนเวทีคือ ลดจุดด่างดำผิวขาวกระจ่างใสเติมความชุ่มชื้นให้ผิวแล้วก็เป็นอาหารผิวด้วย
ครับ
ซึ่งอย่างที่เรียนไปว่าเมื่อกี้ว่ามันจะมีตัวingredients key ingredients หลักๆเยอะมากคืออย่างแรกที่ตัวทำให้ความชุ่มชื้นคือ hyaluronic acid ซึ่งมันเป็นตัวใหม่ด้วยเรียกว่า Moist Shield มันจะรวมอยู่8ชนิด
อืม
อยู่ในคำว่า Moist Shield เนี้ยฮะที่เป็นอันเนี้ยจะเป็นลิขสิทธิ์จากเกาหลี
อืม
อันนี้ตัวหนึ่งตัวที่ 2 จะมาจากเทือกเขาแอลจะมาจากฝั่งยุโรปแล้ว
อืม
ก็คือจะเป็นเรียกว่า
อ่า
Alpha 4 กิกาไว CB แล้วก็จะมีตัวอื่น niacinamide alpha arbutin อะไรพวกเนี้ยที่มันจะเป็น part ที่ทำให้ลดเลือนเขาเรียกว่าอะไรนะ จุดด่างดำที่ผิวกายของเรา
ทำให้ผิวอ่อนวัย
ใช่ แล้วตัวสุดท้ายคือ galactomyces ก็คือมันจะทำให้เขาเรียกว่าเป็นอาหารผิวนั่นแหละ คือบำรุงทำให้ผิวเราดูไม่เหี่ยวไว แล้วก็สามารถจะแบบนั่นนู่นนี่ไปได้ตลอด
อ่า
หลาย ๆ ปีโดยที่ไม่ต้องไปเข้าคลินิก
ชุ่มฉ่ำ
<laughs> อะไรอย่างนี้
เอออ่ะ
เรียกว่าครบจบอยู่ในกระปุกเดียวครับ
โอเค จบในกระปุกเดียว
ฮะคนที่ใช้จริงแล้วสองขวดได้ง่ายๆไหนรีวิว
เป็นยังไงเป็นยังไง
ใช้จริงใช้จริงจริงๆก็คือก่อนที่มันจะมาเป็น
สิ
packaging แบบที่ทุกคนได้เห็นนะครับผมทางมาเฉินก็คือส่งเป็นแบบ
อืม
ขวดอีกแบบหนึ่งมาทดลองให้ผมได้ใช้ผมก็ลองใช้จริงๆคือตอนแรกอะคือผมเป็นคนที่ไม่ค่อยทาแบบโลชั่นบำรุงผิวอะไร
ทดลองทดลอง เป็นคนขี้เกียจนั่นแหละ
อืม
ก็นิดนึงครับผมก็แต่ตอนนี้ก็คือพอได้ลองทาแล้วแบบ
ใช่
มันซึมง่ายแล้วกลิ่นมันหอมแล้วมันทำให้แบบรู้สึกว่าผิวมันนุ่มจริงๆครับผมแล้วแบบ
ดีจริง ๆ คือ part ตรง
ใช่กระจ่างใส
ในส่วนตัวคือบางทีมันอาจบางที ที่พูดไปเมื่อกี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าหลังจากที่ใช้ส่วนตัวจริงๆ คือไอ้ part ที่เรารู้สึกระคายเคืองคันหรืออะไรประมาณเนี้ย มันก็ช่วยลดเขาเรียกอะไรนะบรรเทาอาการพวกนี้ได้ด้วย ซึ่งมันก็เฮ้ยแปลกมากเลย ซึ่งมันไม่คิดว่ามันจะแบบมีส่วนผสมหรือว่ามีคุณสมบัติพวกนี้อยู่ในนี้ด้วยอยากให้ไปลอง
ใช่ครับแต่ผิวกระจ่างใสจริงๆเพราะว่าตอนนี้ก็คือแขนขาวกว่าหน้าแล้วครับผมจริงๆ
อืม เออนี่จะจับผู้ใช้จริงอ่านฝากกันสักหน่อยครับผมช่องทางการจับจองเป็นเจ้าของ
ช่องทางการจับจองไว้ของตอนนี้จะเป็น Line Shop แล้วก็สามารถติดตามข่าวคราวของแบรนด์แล้วก็พรีเซนเตอร์ได้ตามInstagram Twitter แล้วก็ทุกช่องทางเลย Facebook ก็มี
X ครับผม
X ด้วย
ครับ
โอเค
APPEAL AppealOfficialThailand
เออ
APPEAL ครับ
ครับ โอเคพี่เฉินเนาะ
หัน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 
เอา
Insert นะคะ
โทษโทษโทษ
เสิร์ฟนะ
Insert ก่อน
มีเสิร์ฟนะ
ครับ
insert ไหม
Insert แล้วเดี๋ยวตามด้วยสัมภาษณ์โน